สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
ทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็ออกมาเกี่ยวข้าวนาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <laughs> ก็เมื่อวานนี้ก็เกี่ยวข้าวอีพ่ออีแม่ก็แล้วแหละพี่น้องก็มื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ออกมาเนาะขอบคุณอ้ายเพชรเอื้อยมนที่ช่วยเหลือเรื่องเฮ็ด YouTube เนาะแล้วก็มีเอื้อยอ้นใหญ่แล้วก็เอื้อยอ้นน้อยพ่อวันแม่น้อยแล้วก็ทุกคนในทีมงานและพี่น้องต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
จ้ะ พ่อหวันแม่น้อย แม่น
ก็พอดีบ่กุ้งเชื่อม AdSense กับอ้ายเพชรเอื้อยมนก็พอดีเป็นปีแล้วพี่น้องดนแล้วเนาะแต่ดนเติบแล้วก็พอดีบ่กุ้งก็เกรงใจเพิ่นแน่แหละ
เป็นปีแล้ว
<laughs> ก็เลยออกมาขอ AdSense ตัวเองเนาะขอ AdSense เป็นของตัวเองก็คลิปนี้ก็สิออกมาขอขอบคุณเด้ออ้ายเพชรเอื้อยมนขอบคุณหลายๆที่
อืม ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้
อืมช่วยเหลือน้องมาตลอดเนาะก็เชื่อมกับเพิ่นมาก็เป็นปีแล้วได้ก็พอดีมีโอกาสบ่กุ้งก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับขอเรื่อง
อ
YouTube อะไรพี่น้องเรื่องเฮ็ด AdSense AdSense นี่แหละบ่กุ้งก็เรียนเรียนออนไลน์ก็เลยว่าเอ้าสิขอนำขอออกนำอ้ายเด้อว่าเกรงใจเจ้าเจ้าก็ยากนั่นยากนี่เพิ่นก็เอ้าแล้วแต่น้องชาย <laughs> แล้วแต่น้องเด้อถ้าว่าเจ้าน่ะก็ลองเบิ่งคันว่าบ่ได้ก็กลับมาคือเก่าเพิ่นว่าเออบ่กุ้งก็ลองขอ
แม่น
AdSense แล้วก็เรียนกับอาจารย์เพิ่นนั่นแหละเนาะแล้วก็เออแล้วก็อันนั้นพี่น้องแล้วก็เฮ็ดไปนำแล้วก็ให้เพิ่นอันนั้นนำนะช่วยๆกัน
จ้ะ
<coughs> แล้วก็พอดีคลิปนี้เราจึงออกมาขอบคุณ <laughs> ต่อกับก็พอดีปีปลายเนาะ
เป็นปีปลายแม่นเฮ็ดตั้งแต่อ่า
ตั้งแต่ช่องบ่กุ้งผ่านก็เสื่อมนำ iPad เอมอนมาเลยพี่น้องจนฮอดคุมื้อนี่แหละ
แม่น เพิ่นก็
หา หากก็ค่อยเส้นไปหากก็ผ่านว่างเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
หากก็ผ่านวานนี้ก็พอดีโฆษณาเข้า <laughs> แล้วก็เลยออกมาขอบคุณขอบคุณเนาะทุกคนนั่นแหละพี่น้องในทุกคนในทีมงานนั่นแหละต่างคนต่างช่วยเหลือกันเนาะเขาช่วยมาหาเขาช่วยเขากลับแม่นบ่
แม่น
<laughs> มีแต่อ้ายเพชรเอมอนนั่นแหละเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพุ่นน่ะบ่กุ้งบ่บ่ได้ไปช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นอยู่ไกล
แม่นเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
<laughs> นะพี่น้อง <laughs> ก็ได้ AdSense เป็นของตัวเองแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เด้พี่น้องแต่ว่าบ่กุ้งขอ AdSense ไปแล้วแต่ยังอีก สามสี่ เดือนพุ่นแหละจึงสิได้เนาะ <laughs> ก็ได้อาจารย์อาจารย์ปอนเพิ่นนั่นน่ะให้เนาะก็เรียนนำเพิ่นแหน่แล้วก็นั่นแหน่พี่น้องมีประสบการณ์ไปนำเฮาก็เฮ็ดไปนำ
แม่น
<laughs> แล้วก็พอดีมื้อนี้แล้วเมื่อเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวอีแม่เกี่ยวข้าวอีแม่พอดีเกือบแล้วเนาะก็บ่ทันแล้วพี่น้องยังอีกหน่อยหนึ่งก็เอาไว้ซ้ำแม่น
บ่หลายปานใดดอก อ่า
ก็มื้อนี้ก็เลยพากันออกมาเกี่ยวกะว่าอยากให้มันแล้วมื้อนี้เอาคนหลายพอดียี่สิบไปคนเนาะรวมทั้งคนเองก็พอดียี่สิบเจ็ด
ไว้ส่ำ
ยี่สิบแปดพู้นแหละฮอดบ่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
หลายคนเติบ
คันว่าบ่แล้วก็อยากให้มันเหลือน้อยนึงหั้นนะพี่น้อง จักไฮ่หนึ่งไฮ่น้อยเอาไว้ซ้ำ
คันมันบ่แดดเนาะ
อืม แม่นแล้วเพราะว่าทางเพราะว่าทางมานาตัวนี้มันไกลพี่น้องทางไกลแล้วก็ยากนะเฮา
มันบ่แดดก็คือสิแล้วอยู่ แม่นว่าสิพา
แม่น
น้องอนนท์มานำเนาะ
แม่น
แต่ว่าพอดีทางออกมาอยู่
ว่าสิพาน้องๆมานำแต่ว่า ทางมันยากเลยเอ้า
ก็เลยบ่ได้พามา
ให้อยู่กับปู่กับย่าบ่กุ้งกับสามีกันมาสองคนพอดีลุงเพิ่นมาลุงเพิ่นเอาคนเนาะ เอาคนมาให้มันแล้วไวบ่อยากเที่ยวคันเที่ยวหลายมันสิมีค่าใช้จ่ายหลายเพราะว่ามัน
แม่นก็ อ่า ก็น้องเองแหละพี่น้องเอาก็
แม่นมัน มันไกลแม่น
ช่วยๆกัน
เอาคนเองต่างคนต่างซอยกันนะพี่น้องเออคันว่าจ้างก็เพิ่นก็ว่านั้นดอกแม่น
ต่างซอยกันนะนะคะก็ซอยเพิ่นเพิ่นก็ซอยเฮาแม่น
<laughs> เอาพี่น้องไปเบิ่งนำกันบรรยากาศเนาะอยู่นาสาวหมิง เอาก่อน
<laughs> มาฮอดนาแล้วเด้อ หลายคนเติบพี่น้องมามื้อนี้ <laughs> อ้ายสมิง สบายดีไอ้สุก
สบายดี
<laughs> ยังเขินๆอายๆอยู่เนาะ โอ้ยวันนี้มาหลายคนจะได้บ่ได้พาอานนท์มานำ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้ากันก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าก่อนสิลง เกี่ยวข้าว
ไม่ใช่นะเช้าไปออก
เออคือบ่เห็นน้าสาว สบายดีพ่อ
เอาสบายดีพี่น้อง เกี่ยวเขาได้มันลงเกี่ยวเขาได้มันนี่
วานนี้เกี่ยวข้าวปู่ย่าน้องอนนท์มื้อนี้
เอาตัวไหนใช่ไหม
เจ้าเลือกข้อยก็ได้เอาตัวใดก็ได้
อันนี้แค่ตะกะแตนอันนี้บ่ได้ตะกะแตน เอาตัวนี้เอาตัวนี้มันขาว
เอาตัวนี้ก็ได้
ไปพี่น้องเกี่ยวข้าวเฮามื้อนี้หลายคนพี่น้อง
ใช่อันกุบ
มื้อนี้หลายคนแล้วว่าอยู่มื้อนี้จักคนเนาะบ่ทันว่ามีเลยสิบปลายเนาะ
สิบปลายพุ่นแหละแม่น
ไปไปใช่ไหมไป
ได้ยินแต่เสียงซะหน่อย
สบายดีพี่น้อง
มาหึงกว่าได้อ้าย
สบายดี มาว่านนี่ พอดีมาถือเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยสมาชิกกะลายอยู่ได้มื้อนี้ได้
แน่ <laughs> ไผอยู่ทางหลังอ่ะ
โอ้น้องสาวแล้ว
กินเพียงอันนั้นล่ะ กินข้าวก่อนสิลงพี่น้องปั่นเช้าก่อน แต่ว่าสมิงปั่นกับบ่กุ้งมาแล้วอยู่เฮือน
อย่าให้พี่น้องมาซอยอีก
บ่ได้
มันแหละไว้
<laughs> เอ่อผู้ใดว่างๆก็มาซอยแหน่เด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้อนี้ คนหลายพุ่นย้ายกันตามไร่นา
สบายดี
กินข้าวกับหยังล่ะ
กินกับกระปุ่น
<laughs> ร้าน ร้านสมิงเด้อพี่น้อง ลูกไอ้สุกเพิ่นเพิ่นก็มานำไสอ้ายเจ้าเด้อจ้ะ
อ้ายบ่ได้มาอยู่เรือน
แม่นอยู่บ่ได้มา
นี่กินน้ำล้างบัด
เออว่ะ
สาวก็มา
เอาขาวเนาะ
บ่เห็นเจ้าเด้
มันอะไร
โอ้ยเว้นกะยานะ
มามื้อนี้มาหลายคนนะลูกพี่น้อง มื้อนี้คึกคืนคนหลายพี่น้อง ประมาณสิบปลายคน จักเบากุ้งอยู่ใส่ <laughs> เบากุ้งอยู่สนพี่พี่น้อง ผู้ได้ว่างมาเกี่ยวข้าวซอยหน่อยเด้อเมื่อวานนี้เฮาไปเกี่ยว หน้าปู่ย่าน้องอนนท์กะพอดีแล้ว แล้วก็ค่ำเติบเมื่อวานนี้เมื่อหกเจ็ดโมงผู้พี่น้อง ก็เลย มื้อนี้ก็เลยมาเกี่ยวข้าวพ่อแม่สามีกะสุกแล้วปะดนกะยันก้อยพี่น้อง แม่เพิ่นกะ อ่ามีเอ้ยน้องมาซอยกันหลายคนเติบ กันน่าสิแล้วอยู่มื้อนี้ <laughs> คันบ่แดดได้ยันแดด เบากุ้งเพิ่นมาเกี่ยวอยู่ซนพี่กับไอ้แซก สบายดี
ได้คนหลายพี่น้องมื้อนี้ อ่าสบายดีพี่น้องอีกห้องหนึง <laughs> กาได้คนหลายมื้อนี้น่าสิแล้วบ่มันแล้วบ่สบายจัง
แล้วดอก
แล้วเด้อแล้วเด้อ
อ่า
ไอ้แซกเป็นคนนำทีมไหมนี่ทีมงานไอ้แซกบ่
แล้วแล้วซะเนาะ กันไอ้แซกว่าแล้วแล้วก็
ใครๆอยู่ก็ได้คนหลายพี่น้องแล้วไว้
แดดแดดบ่ฮู้ซับ
<laughs>
แดดบ่มีลม
คือเมื่อวานยังเกี่ยวเข่ากันเนาะแฮม แต่ก็สู้เมื่อวานนี้จะแล้ว
ได้หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าทีมงานนี่สบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
<laughs>
แดดก็แดดอีหลีเหรอ ว่านี่พูดเข่าพูดออกนะตลาด
บ่
เออวานนี้แดดทั้งวันเลย
แดดแดดเมื่อวานนี้ฮะก็
อันมื้อนี้ก็คือสิคือกันแล้วมันบ่มีขี้เมฆนะเนาะ
แดดแบบ
มันบ่มีเมฆเลย
แดดว่ายเลยพี่น้องแดดแดดปวดแสบปวดร้อนนะ
ถ้าปกติยามนี่ฮะมันสิหนาว
น้าบ่าวสาวเมงพี่น้อง
อืมอ่าสบายดีพี่น้อง
ข่าวเจ้าแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
ยังหน่อยหนึง
ยังบ่หลาย <laughs> น้าสาวบ่ได้มา
เพิ่นเออยังจะน้อย
จะน้อยพี่น้อง อ่ะหลานสาวบ่ได้ลงบ่เจ้า บ่ลงซอยอาบ่ <laughs> พอยังกินข้าวพี่น้อง นะสาวมิงสิลงเกี่ยวข้าวแล้วเด้อวันนี้เด้อ ลงไหใหม่แล้วพี่น้อง ให้วังเช้านี่ก็แม่นแล้วเลย มื้อนี้อากาศคือสิร้อนคือสิแดดกว่าเมื่อวานนี่ หาก็ได้ไหหนึ่งแต่ว่าไหที่ลงนี้มันไหใหญ่เติบ เขาลุ่มแน่พี่น้อง <laughs> มาเกี่ยวข้าวซอยได้เด้อพี่น้องผู้ใดว่างๆเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ มาซอยได้ ขึ้นจากไห่จากหน้าสิบเอ็ดโมงครึ่ง <laughs> ขึ้นมาพักผ่อนก่อนพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเขาจังลงตอนบ่ายๆ <laughs> คือสิห่อนแห้งอีผอปลาเสือ กินหยังบ่กุ้ง
พักเที่ยงพี่น้องพักเที่ยงกินข้าวอ่ะ พักผ่อนบางอย่างแล้วตอนแรกจะลงต่อ
บ่ายโมงครึ่งเนาะจังลงต่อ
มาหัวหัวบ่หยองบ่เนี่ย
บ่ได้ห้องรอแล้ว มาเบิ่งทางด้านนี้พี่น้อง ขัวสิ้น
ขัวชิ้นหมู
ใครเป็นคนขัวนี่พี่นั่งบ่
นี่นี่
เบิ่งอีแม่เห็นยังกิน
ตามล้างมือนี่นะ คันจะกลัวละ
อายบ่แม่สบายดี
คันจะ
สบายดี
เห็ดหยังกิน
สวัสดี
ป้าป้า
ลาป้าให้ ไอ้น้องเขากิน
แล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ซิมซิมแล้วบ่
ชิมแล้วแซ่บอร่อย
อืม
เอาชิมให้เบิ่งนะ
ซิมเด้อ เป็นจังได
จับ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 
แซ่บบ่
เขาเจ้าจะครัวแล้ว พอดีเขาเจ้าบ่จะครัวจากนั้น
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวสามัคคีนำกันเด้อวันนี้เด้อ อยู่คนละแจ้อยู่คนละที่พี่น้อง
พอละ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวสามัคคีอยู่ไฮ่อยู่หน้า
อยู่ไฮ่อยู่หน้าคือเก่าจ้า <laughs> แต่ว่า
แซ่บกินข้าวป่า
อ่า
มาพี่น้องมายังไม่ทันได้กินหรอก
กำลังแต่งอยู่แต่งกินตอนนี้
กำลังแต่ง
กินหลายคนแซ่บอยู่ดอกเนาะ
อันนี้
น้องโบ
น้ำล่าง
สบายดีพี่น้องนั่นล่ะ
สบายดี
เจ้าฮักกะมาบ่
โดยฮากามา
อืมเพิ่นฮักกะมาพี่น้อง โบบี้สาวลาว
เอาละโบเอาไปยายละ
<laughs> ยายให้เอื้อยนั่นล่ะ ยายยายกันนะ <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวสามัคคี รับป้าขัวสินหมู น่าจิตามมาหุงนำ ขึ้นแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว มันแดดมานี่บ่มีลมพร้อม ตำมะฮุ่งบ่าย
เออ
ตำแซ่บๆเด้อ
โอ้โหก็พอดี หมูหงเหลืองพี่น้อง
มะฮุ่งเพิ่ม
โหพี่น้องมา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 นี่นี่ สุดยอดเลยมาหุงนึงกะเลือกเออเฮ้ออยู่
เผ็ด <laughs>
โอ้จะให้พี่น้องเลยมาชิมกันเนี่ย
เอากลางๆเด้อจะอย่าเอาเผ็ดเลยเด้อ
มันบ่เผ็ดดอกไอ้มันหวานอยู่แล้วเนี่ย
มันหวานเนาะ สีมืออาจจะมิงแสบอยู่เลยพี่น้อง
โซ่สีมือได้มือนี่ได้
แต่หากันมาวานนี่เนาะมาตรการพอดีพักผ่อนมาวานนี่
แม่ แม่
ผ่อนเดือนหนึ่งผักเดือนหนึ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้าแล้วแหละ ยังเหลือแต่ตำบักหุ่งบ่ทันแล้ว หิวแห้งแหละ ไอ้เต้กำลังตำหุ่งกับเบากุ้งเจ้าไหนก็แล้วแหละ มื้อนี้หลายคนพี่น้องคึกคืน ม่วนกินข้าวสามัคคี
มาพี่น้องมา กินข้าวสามัคคีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> คนหลาย มื้อนี้กินข้าวแซ่บแล้วมื้อนี้คนหลาย
เด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าว มาบ่กุ้ง
เอาเอาก่อนเอาก่อนเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อยนึง ให้ทางนั้นได้จ้ะ แบ่งเป็นสองภาพพี่น้องทางนั้นก็อีกภาพหนึ่งเพราะคนหลายแล้วบ่มีบัตรเข้า
ผู้บ่าวเก่าแม่แจ็คเห็นมื้อนี้แหละ
อ่าพี่น้องพอดีกินข้าวกินน้ำแล้ว <laughs> ก็พากันพักผ่อนพอดีตอนบ่ายๆจะจึงลงไปอีกรอบหนึ่ง
ไป
ก็มื้อนี้ก็เกือบแล้วเนาะ
ตัวเชื่อมแต่ก่อนพุ่นละ
แต่แต่น่าสิบ่ทันแล้วแต่ว่าน่าสิเกือบแล้วพี่น้องอืม
เลือกกับบ่หลายดอก
เบิดแล้ว
เดี๋ยวก็บ่หลายเนาะเอาไว้ซ้ำแม่นแหละ
เลือกกับบ่หลาย
<laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้องเด้อต้องขอขอบคุณพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่คอยติดตามแล้วก็รับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวพี่น้อง
เอาไปใช้รหัสล่ะ
ก็ขอฝากช่องน้องคอนสวรรค์ในเด้อแล้วก็น้องอนนท์รัชนนท์จ้าพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า
สบายด
สบายดี
ี